ค่ะก็เป็นงานของจังหวัดนะคะก็มาให้พี่น้องชื่นชมนะคะ
แสดงว่าเจ้าจัดงานดูตรง
แล้วก็นะคะวันนี้ก็พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่จัดทุกปี
ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ข่อยก็บ่ถอดจักเที่ยดอก
ขอบคุณครับขอบคุณคณะกรรมการประจำงานคณะ
เอามันนั่น
ข่อยใส่เลยเด้แล้วแต่สปงสเปรย์
ผู้นำฝ่ายปกครองนะครับบัตรลอยสี่สิบบาทพี่น้องลุ่นรับของรางวัลพร้อมเนาะพี่น้องครับพร้อมครับได้ร่วมทำบุญกับทางคณะ
บอก มันจะมองแต่เนาะ
เยาวชนหนุ่มสาวบ้านการเหลืองพี่น้องครับสร้างห้องน้ำอนามัยบ้านการเหลืองตำบล
ล้านหนึ่ง
เอาไว้จะไปใต้กบ
ตะเกียบพี่น้องครับอนุโมทนาบุญให้พี่น้องได้บุญได้กุศลหลายๆเนาะพี่น้องครับบัตรร้อยสี่สิบบาท
มันก็บ่เหลี่ยมเอาไว้ไปมันบ่แม่นน้ำแบบเหลี่ยมขนาดนั้น
แต่อันนี้มันเป็น
ก็ได้รับได้รางวัลนะครับก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องนะเอาพี่น้องไม่ได้รางวัลกับว่าเป็นหยังนะครับก็ถือว่าเป็นการได้ร่วมทำบุญกับคณะกรรมการประจำงานครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับศิลปินรับเชิญบนเวทีหมอลำ
สุดเพชรสุดเพชรน่ะร่วมกันหลายกว่านี้อีก ของป้านั่น
อันนี้น้ำค่ะ
ใจเกินร้อยครับพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดี
น้ำสวยอยู่
วันนี้มาในหยอก
พี่น้องมีความ
คือ
ย่า
สุขหลายๆ
สิเฝ้า
ในป่า
ครับ
คักเนาะ
เปล่าอีหลีวิ่งกับว่าใส่ดอกหญ้าในป่าปูนนะพี่น้องเมื่อนี้โชว์ที่ทุกคนคิดถึงบางคนบอกว่าคิดถึงดอกหญ้าจังเลย
มาแล้วนะคะ
ดอกหญ้าในป่าปูน
ผู้ใดผู้ใดว่า
เอามีคนโจมคิดถึงหลายอีหลีโซ่นี่มีคิดถึงวันนี้จัดให้แล้วนะคะ ดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดได้เลยค่ะกลุ่มปิดนะคะ
วัดไหน
อ่ากลุ่มปิดที่แปดนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ